ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຕະຫຼາດມືດຫຼວງພະບາງເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາມາທ່ຽວ ມາທ່ຽວຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນເນາະ ທ່ຽວແຕ່ເຊົ້າຈົນຮອດຄ່ຳ ຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດມືດ ບໍ່ແມ່ນຕະຫຼາດມືດເນາະ ຕະຫຼາດເພິ່ນເອີ້ນຕະຫຼາດຫຍັງນີ້ບໍ່ບໍ່ລຸງທ່ານ ຕະຫຼາດຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນຕະຫຼາດຫຍັງ
ຕະຫຼາດທາດຫຼວງ
ເອີ ຕະຫຼາດທາດຫຼວງ ຕະຫຼາດທາດຫຼວງເນາະ ບໍ່ແມ່ນຕະຫຼາດມືດ ຕະຫຼາດແຈ້ງເນາະ ຕະຫຼາດທາດຫຼວງ ທາດຫຼວງ ເມືອງຫຼວງ ແຂວງຫຼວງພະບາງເນາະ ບັນຍາກາດເລາະລາດ ອ່າ ທາງຫຼວງພະບາງເພິ່ນວ່າໂລະລາດເພິ່ນວ່າ <laughs> ແຕ່ເຮົານີ້ເລາະເບິ່ງເຄື່ອງເນາະ ຮະ
ไอ้ไอ้มากันถ้าไอ้มีนั่นไอ้มีรถไอ้ซื้อรถเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ รถแบบนี้ โอ้รถรถสแต็กน้ำมัน
บ่ขับไอ้ซื้อรถ
<laughs> เพิ่นว่าเขามีเงินสิซื้อรถแบบรถสแต็กน้ำมัน
เอาอะเจ้าคำลูกซื้อให้เจ้าบอกคำเรื่องเอาปะ
เฮ้ยตำป้า
ได้หูบักตวน
ย่างไปย่างมาก็ตำกันเองมาเลย <laughs> คิดเห็นปีนะ
ย่างไปย่างมาก็ตำกัน
คิดเห็นปีนะมาตอกอ่ะตอกตะปูเอายาสูบ
เออเนาะ
ลุงท่านมืออาชีพก่อสร้างตอกตะปูมือกูตอกบ่ถึกเลย แต่ค่อยตอกถึกให้เพิ่นเลย อ้าวโซนนี้เป็นโซนอย่างนี้ ฮะโซนทานอาหารบ่ได้ว่าโซนอย่าง เป็นโซนทานอาหารแพนด้าวะ เออบรรยากาศที่ก็ดีเนาะ โอ้ มีภาพบรรยากาศ อยู่ที่ตลาดท่าหลวงเมืองหลวงหลวงแขวงหลวงพระบางเนาะ สภาพรวมๆเพราะว่าเมืองหลวงนี่ก็ถือว่า โชคดียัง
จะว่าใคร
สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังได้เปิดบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆได้มาเที่ยวกันในสงกรานต์เนาะ บรรยากาศรวมๆก็ประมาณนี้เนาะ
นั่นคิดไทย
แต่เบิ่งเพิ่นเพิ่นว่าสิกินไข่เอาจะได้นี่สิกินสิกินไข่
ไป
เอาคือมีหมายเลขนำ
หมายเลขแม่นมันมีหมายเลขมันมีอันตัวใหญ่ตัวน้อยเด้
บอกเลขนำบ่ โอ
เด็ก้เด็กน้อยกินหมายเลขหนึ่งผู้ใหญ่กินหมายเลขสี่เนาะนะ
<laughs> แม่นวะ
แก้วก็เอาแม่
เดี๋ยว
หมายเลขสี่
หน่วยเท่าได
มีสอง
สองสองเลยห้าละเออเดี๋ยวเอามาจะให้
ซื้อสิบพันไหมเจ้ากินบ่ค่อยบ่กิน
มา โดย
สิบพันกับสี่หน่วย
เออ
<laughs>
รวย
เอาตัวใหญ่เอาตัวเบอร์สองไหมน่ะ
กินอันอื่นเอาเอา
เบอร์สองผู้ใหญ่กินเบอร์สอง
เบอร์สอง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 
ถ้ากินอ๋อผู้ใหญ่มันกินเบอร์สี่วะ <laughs> นะ
อืม
เมื่อผู้ใหญ่กินเบอร์สี่วะ
กินมากระแลมลูกอ่ะกินบ่
ตอนนี้ซื้อไข่ไปไว้เอาไว้แก้มเนาะเอาแม่นเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้กระแลมโอ้กระแลมเพิ่นเฮ็ดกระแลมมีหลายสูตรหลาย
ไป
แบบกระแลมก็ได้
ไปเพื่อนทำไมอ้วนไปฮอตไปฮอต
อ้าวไปเขาก็สั่งสั่ง
ไปสั่งกินบ่
สั่งชิ้นดาดมากินนี่เลยจังไรนี่
หากินบ่เสียดานบ่กินบ่
กินแล้วแหล้วยากไอ้สั่งกินได้เที่ยงคืนนะแต่ว่าใกล้สิแจ้งบ่กินเอาตอนนี้ทางสปอนเซอร์เพิ่นกำลังพายางอยู่ทั้งลุงใหญ่เลย
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นว่าจักสิไปลงอยู่หม้องใดเลย
โอ้เลยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เมีย
เมี่ยงคำบ่โอ้คันเมี่ยงคำนี่มักได้เมี่ยงโคนบ่ปานใดเมี่ยงโคนต้องแม่นเมี่ยงโคนสวรรณเขตเฮ้ยใครลูกวะเอางามก็ซื้อใหม่ติให้มันงาม
ไป
ไปเพิ่นว่าไปต่อบ่ฮู้ว่าไปต่อจะได้
ฮอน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 ครับโอ้
กินเลยบ่นี่ โอ้ ยังฮ้อนเบอร์สองบ่นี่เบอร์สองเบอร์สอง
จ้า
เบอร์สอง <laughs> ลุงว่าต้องกินเบอร์สองคนยังกินเบอร์สองมันเด็กน้อยบ่กินเบอร์สอง
กินได้ทับอื่นไปเลย
โอ้มีทับใส่พื้นอีก
ปืน
<laughs> เป็นไงลูกเบอร์สองเป็นไงหน้าตาของเบอร์สอง
โอ้ยไปซ่อมแซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวนี้มันมันมันมีลูกน้อย
เออมีลูกน้อย
ลูกลูกลูกน้อยกำลังค่อยแข้ง
อ๋อเบิ่ง
มีลูกน้อยกำลังกำลังค่อยแข้งกัน
<laughs> ว่า
ยังยังเป็นห้วนแม่นอยู่เนี่ย แม่นห้วนยังแม่นอยู่กินได้อยู่
น่ะ
เออ
เออว่าสัตว์ลูกน้อย ลูกเบอร์สองบ่ได้กิน
เป็ดน้อย
ฮะ
เป็ดน้อยเป็ดน้อย
หากินกับน้ำดิ ต้องหาน้ำดิ กลับมาคืนละตอนนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปไสเลาะไปเนี่ยตลาด
ตลาดตลาดมืด
บ่แม่นมืดแจ้งปานนี้สิมืดจังได๋
ตลาด
ตลาดท่าหลวง
อืม
เมืองหลวงแห่งหลวงพระบางเนาะ อ่าเทศกาลงานสงกรานต์ปีใหม่ลาวปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนที่วันที่ยี่สิบสี่เนาะสำหรับวันนี้ขอขอบใจทุกๆท่านที่เข้าเบิ่งเข้าชมกันแล้วกันเด้อว่าซั่นเนาะอ่าติดตามตอนต่อไปในคลิปต่อไป
ไปเที่ยว
เพราะว่าเราจะมีดิดดาวบาเบอร์จะมีหลายๆคลิปให้ทั้งท่านผู้ชมหรือว่า
เอา
เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะภาพรวมๆที่ตลาดท่าหลวงเมืองหลวงแขวงหลวงพระบางก็แบบตลาดนัดว่าซั่นซะเป็นตลาดนัดเนาะก็ต้องเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสัญชาตญาณหรือว่าเป็นสันดานไปใส่ต้องได้ถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายภาพถ่ายคลิปถ่ายภาพให้ได้ให้บรรดาแขกบรรทานหรือว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะเพราะว่าคันบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายภาพนี่รู้สึกว่านอนบ่หลับ
เนี่ยแม่นโอ้แซ่บแซ่บแซ่บได้แซ่บแซ่บ
แซ่บกับไข่ลูกลุงเคย
ให้ลูก ลูกกินแล้วยังยังแต่ตอนมัน
เพิ่นว่าไข่ลูกเบอร์สองนี่แซ่บหลายว่าซั่น
แซ่บได้แซ่บได้
แต่สำหรับข้าพเจ้าเองยังบ่ทันได้กินยังถืออยู่เพราะว่าต้องได้หาน้ำกินกับบ่ว่ายันยันแค้นเนาะโอ้ยห่านไข่สิทธิ์งามหกสิบพันทุกโตทุกโตหกสิบพันแสนหนึ่งก็มีเบื้องนั้นมีหลายราคาให้เลือก
ทำลุ่มลุ่มเนื้อไป
ซื้อคำอ่ะ
อืมทำบ้านบ้านหนึ่งมาทำหนึ่งซื้อซื้อแก่แกนข้อจริง
นี่ซื้อ ลุงว่าสิซื้อคำให้โอ้บ่กล้าใส่ยัน
อืม ทำ
ยันแขนขาดยันแขนขาด
ก็เรียกเรียกงาม
ยันแขนขาดบ่กล้าใส่
ก็ไม่หลัง
ตอนนี้ทางเจดาวเพิ่นเลือกเครื่องเนาะเลือกส่ง
ของซักแล้วมันมักแมด
บ่ได้บ่
นี่ก็สีนี่บ่มัก
เออแบบนี้ก็งามแล้ววะ
มาที่สิบสอง
เอาตอนนี้มาเจอกันแหละคนไทยเฮาคนไทยเฮาขาประจำตัดผมเออมาเจอกันเนาะมื้อมามาวันเสาร์บ่เออวันจันทร์วันที่สิบเนาะได้ยินน้องชายว่ามาวันที่สิบมานำกันบ่เนี่ยหมดเมื่อเมื่อทางไหนวันที่เท่าไหร่ฮะนี่เอาก็ซื้อที่รู้อีกได้
เจ้าก็เลือกอะไรที่ลูกเอาส่งตัว
โอ้เอาเรื่องรองเท้าก่อนเนาะตอนนี้เมืองสุดลายก่อนที่ผมเชื่อว่ามีอยากใส่สุดลายน้ำเพิ่นโอ้เกือบมีในเกือบของแท้เนาะสุดลายว่าอยากได้สุดลายเป็นส่งสลายเป็นนุ่งบ่คือบ่ <laughs> บ่ให้นุ่งสุดลายยังคือทหาร
กระเป๋าคือซื้อมามือซ่อง
เป็นเอาเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วเจอคนหูจักสองสามสี่คนมาหลวงเขาบางคนใต้คือกันขาประจำตัดผมมาไกลคือกันเอาพบพ้อกันในตอนต่อไปเนาะในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบกันเท่านี้เนาะที่ตลาดตลาดนัดเมืองหลวงแขวงหลวงพระบางบ้านท่าหลวงเนาะขอบคุณขอบใจที่เขาเบิ่งเขาชมกันแล้วกันที่ตามตอนต่อไปเด้อว่าซั่น